เก็บคะน้าเม็กซิโก ต้นไชยา มะละกอกินใบ หรือต้นผงชูรส นะ ต้องปลูกเยอะๆถึงจะพอเก็บกิน ทำแกงส้ม ผัดน้ำมันหอย ลวกจิ้มน้ำพริก ตัดปักชำ ตัดยอดปักชำก็ได้เนี่ยยอด ยอด เนี่ยเด็ดยอดไปจิ้มก็เกิดนะ เนี่ยยอดเอาบัตร เอาใบออก เนี่ยเอาใบเด็ดใบออกแล้วก็ปักชำเลย เนี่ย ยอดเขาอ่อน ยอดอ่อนๆนี่ก็ติดนะนี่ เนี่ยยอดอ่อนๆเนี้ยก็ปักชำติดนะ เอาไปหั่นซอยๆเก็บไว้ ผัดใส่หมูสับ ผัดน้ำมันหอย ใส่ เต้าหงเต้าหู้ได้หมด แกงส้มนี่อย่างอร่อยเลย เนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยแกงส้มมาไปแกงส้มนะ ลองดู ต้องปรุงสุกนะจ๊ะ เขามีสารที่จะเป็นพิษต่อร่างกายไง ถ้ากินดิบ แต่ให้ไก่ให้ปลากินได้ ก็ยังงง เนี่ย กิ่ง ปลูกในกระถางนะ เอากิ่งมาปักชำไว้นะ แต่รากลงดินหมดแล้ว เนี่ย รากลงดินหมดแล้ว ต้องปลูกเยอะๆ ถึงจะพอกิน ถึงจะพอผัด พยายามอย่าให้เขาสูงนะ เวลาปลูกอะ่ะ จะได้เก็บง่ายๆไง กิ่งก้านก็ เอาไปหมักทำปุ๋ยเนี่ยนะ เด็ดทำปุ๋ยแล้วเหลือเยอะ เนี่ย ยอดอ่อนๆ เก็บไปผัดใส่ไข่ก็ได้นี่ เอาใบแก่ๆนี่ไปซอยๆ หั่นซอยๆ ฝอยๆ นะ ผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะ อืม โปรตีนเยอะดี เนี่ยพอเด็ดยอดเสร็จแล้วก็ หัก หักเอาไปปักชำก็ได้ แต่เรามีเยอะแล้วก็ทำปุ๋ยหมัก นี่ใส่ปุ๋ยหมักให้ต้นมะนาว มะนาวแป้นพิจิตร พามาเก็บผัก